ยาฮูโยโย่ยิ้มดัง ยิ้มดัง พื้นที่แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มอิ่มสุข ปลูกสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สนุก ส่งรักส่งยิ้มให้หรรษาเปี่ยมสุข มายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุข ชวนกันยิ้ม ยิ้มยิ้มหนึ่งสองสามยิ้มดัง ยิ้มดัง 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 ฟังเพลง
สวัสดีค่ะคุณน้า
อ๋อจ้ะน้องยาโน
วันนี้ต้าอยู่ไหมคะ
ต้าไม่อยู่ค่ะหนูมีธุระอะไรกับต้าไหมคะ
อ๋อหนูผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะมาหาค่ะ
อ๋อหนูนั่งรอก่อนไหม
อืม ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เราจากลากันด้วยดี ดูไม่มีอะไร ขุ่นเคืองค้างคา ใดๆเราต่างก็มีเส้นทางที่เดินออกไปพบเจอคนใหม่ ต่างคนยินดีต่อกันลดความสัมพันธ์ของเราจากเดิม ห่างจากกันไปเนิ่นนานแต่ความผูกพันทางใจยังไม่จืดจางไป ยังแอบคิดถึงในใจห่วงใยเธออยู่ไกลไกลแอบซ่อนไว้ ถึงแม้สายน้ำที่ไหล ไม่อาจย้อนคืนกลับมา เวลาที่เหงายังคงฟังเพลงของเราวนวน บางคราวยังฝันมีเธอแอบอิงแนบกายเธอไม่เคยหายเพราะไม่เคยลืมคำว่าเรา เหมือนคอยเป็นเงา อยู่ข้างเธอ หากว่าเรายังไม่พบใครไม่หวั่นไหวช่วงใกล้ห่างกันมาแสนนานอยากให้ลองทบทวนดีไหมขึ้นความสัมพันธ์กลับไปที่เดิมแต่หากเธอคบเจอคนที่ดีฉันก็ต้องยินดีกับเธอพร้อมเข้าใจ อาจทำได้แค่คิดถึงเธอเก็บความรักที่เค ยซาบซึ้ง ฝังไว้ในใจ ฝังไว้ในใจ ยิ่งห่างยิ่งนานยิ่งรู้ว่าเราควรอยู่ตรงไหนขาดอะไร ไป ขาดอะไรไป ยังแอบคิดถึงในใจห่วงใยที่อยู่ไกลไกลแอบซ่อนไว้ ถึงแม้สายน้ำที่ไหล ไม่อาจย้อนคืนกลับมา เวลาที่เหงายังคงฟังเพลงของเราวนวน บางคราวยังฝันมีเธอแอบอิงแนบกาย เธอไม่เคยหายเพราะไม่เคยลืมคำว่าเรา เหมือนคอยเป็นเงา อยู่ข้างเธอ หากว่าเรายังไม่พบใครไม่หวั่นไหวช่วงใกล้ห่างกันมาแสนนานอยากให้ลองทบทวนได้ไหมขึ้นความสัมพันธ์กลับไปที่เดิมถ้าหากเธอคบเจอคนที่ดีฉันก็ต้องยินดีกับเธอพร้อมเข้าใจ พร้อมเข้าใจ อาจทำได้แค่คิดถึงเธอเก็บความรักที่เคยซาบซึ้ง ฝังไว้ในใจ ฝังไว้ในใจ
สวัสดีค่ะคุณน้า
จ้าเป็นไงมั่งยาโนไม่ได้ติดต่อกันนานเลยสบายดีไหม
หนูสบายดีค่ะ
แล้วได้ติดต่อต้ามั่งไหมลูก
หนูไม่ได้คุยกับต้าเลยค่ะ
หรอต้าเขาไปเรียนเมืองนอกได้2 ปีแล้วนะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ
อาจทำได้แค่คิดถึงเธอเก็บความรักที่เคยซาบซึ้ง ฝังไว้ในใจ ฝังไว้ในใจ
เริ่มกันด้วยยิ้มดังฟังเพลงผ่านไปกับเพลงฝังไว้ในใจน้องยาโนเฟรชชี่คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีกหนึ่งซิงเกิลใหม่จากสำนักเพลง dongpleng Record ครับ ช่วงยิ้มดังทอล์ก และช่วงนี้เข้าสู่ยิ้มดังทอล์กเราจะเริ่มกันด้วยเรื่องราวของเพลงใหม่ของน้องลิซ่านะครับที่ถือได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สวยงามณเยาวราชเรียกได้ว่าเพลงนี้เปิดตัวมานี่สุดยอดจริงๆครับ อลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะครับเมื่อ pop star ระดับโลกอย่างลิซ่า Blackpink นี่ครับไม่ปล่อยให้แฟนคลับทั่วโลกรอนานปล่อยเพลงใหม่มาแล้วเรียบร้อย Rockstar นะครับออกมาให้แฟนๆได้ stream กันแล้วก็ติดตามกันทุกแพลตฟอร์มครับฉีกปรากฏการณ์เป็นนักร้องในรูปแบบเดิมๆของเธออย่างสิ้นเชิงโดยเพลง Rockstar นะครับถือว่าเป็นเพลงสไตล์ฮิปฮอปที่เน้นจังหวะสนุกๆบวกกับการร้องแรปแล้วก็ท่าเต้นที่แข็งแรงของลิซ่าแล้วก็ทำให้เพลงนี้นี่มีความ Impact มากขึ้นถือว่าเป็นการ comeback ในรอบ 2 ปีอย่างยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีตอกย้ำกระแสความปังแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนี่ครับสถานที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนี่ก็อยู่ที่ประเทศไทยเยาวราชแล้วก็โรงหนังออสการ์แถวแถวถนนเพชรบุรีซอย 39 ครับก็ถือได้ว่าเป็นการรวมเอาแดนเซอร์คนไทยนักแสดงคนไทยรวมไปถึงกลุ่มเพศสภาพ LGBTQ นะครับมาร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอนี้ถือได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่งดงามมากๆเลยที่แน่นอนทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศเห็นแล้วก็จะต้องตามรอยมาที่เยาวราชแน่นอนครับอันนี้ก็ต้องปรบมือให้กับความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สุดยอดจากน้องลิซ่านะครับ จากน้องลิซ่ากับเพลงใหม่ Rockstar ผ่านไปเราพาไป ชวนชิมแล้วก็แข่งขันประกวดการกินเร็ว ที่ลพบุรีกันครับโอ้หิวเด้ ไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับพามาที่ลพบุรีกันนะครับที่ร้านบิ๊กบะหมี่ราชาบะหมี่ซึ่งเป็นร้านชื่อดังที่เมืองลพบุรีณตลาดโต้รุ่งสระแก้วจังหวัด ลพบุรีเมืองลิงนะครับ เขามีการจัดการท้าประลองความเร็วในการกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์หนักกว่า3 กิโลกรัมนะฮะโดยใส่เส้นแล้วก็เครื่องต่างๆหลากหลายแล้วก็มีแชมป์มาทำลายสถิติไปแล้วเรียบร้อยเห็นบรรยากาศไหมครับนี่การแข่งขันการกินครับกินเร็ว ผู้ชนะนี่ใช้เวลา 10 นาที 31 วินาทีนะครับเป็นสาวจากมุกดาหารดาว TikTok การกินเร็วกินจุนั่นเองเป็นผู้คว้าชัยนะครับที่ร้านนี้นี่มีก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่ชามธรรมดาราคาเพียง 50 บาทนะครับไปจนถึงโคตรก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ครับซึ่งเป็นเมนูหลักที่ขายในราคาชามละ350 บาทต้องไปชวนชิมสักวันหนึ่งแล้วล่ะครับแม่บรรยากาศสนุกกันจริงๆครับขอบคุณข่าวสืบสวนโดยพี่โหน่งนันนภัทรลพบุรีครับ
กว่าแล้วก็ทำให้กินได้ง่ายค่ะ แต่ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าในการแข่งแบบประเภทเนี้ยมันจะต้องลุยนิดนึงอะค่ะ มันอาจจะเรียบร้อยไม่ได้ เพราะว่าต้องทำเวลานิดนึงอะค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่อง Facebook นะคะก็คือชื่อจงจิตอยู่ภัยหรือว่าเจ๊ก้อยใช้แหลก แล้วก็ช่อง TikTok นะคะ ก็ชื่อเจ๊ก้อยใช้แหลกเหมือนกันค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วนี่หิวมากๆฮะชามเบ้อเริ่ม ทานได้หมดยังไงเนี่ยภายใน10 กว่านาที <laughs> อุ้ย อ่ะไว้มีโอกาสต้องไป ชวนชิมที่ลพบุรีร้านนี้นะครับที่ตลาดโต้รุ่งที่เรียกได้ว่าเป็นจุดรวม อาหารอร่อยๆ ที่ลพบุรีอีกแห่งหนึ่งครับพักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับกลับมาช่วงหน้าไปคุยกับพี่กบเชฟกบจากร้านเด็ด7ย่านน้ำพันท้ายนรสิงห์ครับ ยิ้มยิ้มยิ้มดัง พื้นที่แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มอิ่มสุขปลุกสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สนุกส่งรักส่งยิ้มให้หรรษาเปี่ยมสุขมายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุขยิ้มดังให้มีความสุขโยโย่
Number 111 ห้องคาเฟ่ คาเฟ่ไอห้องมีที่ลพบุรีบริการเครื่องดื่มเค้กเบเกอรี่คุกกี้ขนมต่างๆหลากหลายเมนูบรรยากาศชิลชิลเหมือนนั่งอยู่บ้านคุณแวะมาสดชื่นกันเองได้ทุกวัน ที่ Number 111 ห้องคาเฟ่ เขาพระนามและลพบุรี ยินดีต้อนรับทุกทาง
ร้านเด็ด7ย่านน้ำเด็ดทุกเมนูเล้งแซบต้มแซบต้มเลือดหมูและเมนูเด็ดเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยหมูย่างกระทะอบน้ำผึ้งนมสดพร้อมน้ำจิ้มแจ่วร้านเด็ด7ย่านน้ำตรงข้ามโลตัสโกเฟรสตำบลพันท้ายอำเภอเมืองสมุทรสาครโทรจองความอร่อยได้ที่ 0809169424 0809169424 คิดถึงกลิ่นตัวของเธอ คิดถึงใบหน้าของเธอ 7 บทเพลงกับซีรีส์เพลงรัก อบอุ่นและจริงใจ
ณที่ตรงนี้ทุกพื้นที่ของหัวใจ ฉันเก็บเอาไว้
อัลบั้ม Come Back Again ชอว์ เชอรี่ดัก
ไม่ใช่คน
สำนักเพลง
ที่
dongpleng
พร้อม แต่ก็พร้อมจะดีเพื่อเธอ
บริษัทแพนบีเทคโนโลยีผู้แทนจำหน่ายตู้คอนเทนเนอร์สำนักงานหรือตู้ออฟฟิศตู้คอนเทนเนอร์แบบห้องเย็นแผ่นผนังพาแนลม่านริ้วพลาสติกใสสินค้าคุณภาพใส่ใจบริการเป็นอย่างดี สนใจสั่งซื้อติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 095 441 6443 แพนบีชื่อนี้มีแต่สุขใจ ยิ้มดังทอล์ค คุณผู้ชมครับเรามา กับบรรยากาศชิลๆสบายๆนะครับวันนี้ยิ้มดังทอล์กกับอารมณ์เฮียชอชวนชิมนะฮะวันนี้เรามาที่ร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับคุณผู้ชมครับที่พันท้ายนรสิงห์บรรยากาศเนี่ย ยามค่ำคืน รถวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ทานอาหารไปด้วยบรรยากาศชิลๆเราก็มาเจอคุณกบกระโดดนะฮะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณจอครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ครับ นะฮะวันนี้นี่เรามา ชม แล้วก็ชิมไปด้วยนะ
<laughs> ครับผม
คุณกบนี่เขาเป็น ทั้งเจ้าของร้านผู้จัดการร้านเชฟ
อืม อืม อืม
เด็กเสิร์ฟบริกรบอย
อืม อืม อืม
พ่อครัวผู้ช่วยพ่อครัว
อืม อืม เชียร์แขก
เชียร์แขก
<laughs> เชียร์ลูกค้าโดอย่าพูดถึงขั้นเชฟเลยอายเขา
แล้ว ก็ เป็นแคชเชียร์ด้วย
ครับ
รับออเดอร์อะไรทุกอย่างเลย
พูดง่ายๆว่าไม่ได้ทำเยอะครับแค่ทำทุกอย่างยันล้างจานแล้วก็กวาดร้านเช็ดโต๊ะครับ
กำลังจะบอกว่าเป็นเด็กล้างจานด้วยนะ เขาเจอเขาเรียกกันว่าเจออะไรมาเยอะแยะเนาะ
ครับ
ในการทำร้านอาหาร
ถ้าจะพูดให้เป็นสาระหน่อยครับ มันมาจากประสบการณ์ที่ทำแล้วเจ๊งทำแล้วเจ๊งทำแล้วเจ๊งมา
อ๋อ
หลายหลายร้านผมบอกได้เลยว่าในทุกร้านที่เป็นสิบสิบที่สิบสิบแห่งที่ผมเปิดแล้วผมเจ๊งอ่ะไม่ได้เจ๊งเพราะว่าฝีมือห่วย
อืม อืมอืม
หรือไม่มีฝีมือในการทำอาหารให้มีรสชาตินะครับ
อืม
มันไปได้ดีหมดในทุกร้านที่ผมเปิดในตอนแรกๆในทุกสาขาแต่พอมันเปิดได้ประมาณเดือนครึ่งอะครับ
อืม ครับ
ผมก็อยากจะสบายบ้าง
อ่า
เมื่อร้านเข้ารูปเข้ารอยแล้วในทุกครั้งที่เปิดร้านทุกร้านผมทำเองหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะตกแต่งร้านสูตรเมนูอะไรทุกอย่างผมทำเองหมดพอมันเข้ารูปเข้ารอยประมาณเดือนครึ่ง
อืม
ผมก็อยากสบายสิครับ ผมก็จ้างลูกน้องสิครับ
อ่า
มาอยู่
อ่า
แล้วผมก็ไปเปิดสาขา2สาขา3สาขา4นี่แหละครับเป็นที่มาถึงเจ๊งเป็นสิบที่ครับเพราะ
มันก็คือเพราะอะไรฮะมันคือ
เรา พอเรามีลูกน้องเราก็ปล่อยแล้วไง
อ๋อ
เราก็ไม่เข้ามาดูแลแล้วจะมีลูกน้องสักกี่คนล่ะครับที่แบบในชีวิตหนึ่งที่คุณจะเจอที่แบบรับผิดชอบเราสั่งเราสอนสูตรแบบไหน แล้วเขาก็มีสามัญสำนึกที่จะรับผิดชอบเป๊ะๆตามนั้น
อาจจะมีส่วนด้วยตรงที่แบบเราเปิดเยอะเกินไปด้วยไหม
ทุก ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็
เออ
เราก็ไม่ได้มาดูแลเต็มร้อยแล้วไงเพราะเราไม่ได้ลงมือเองแล้วเพราะเราก็คิดว่าก็เราเริ่มต้นมาแล้วเราเหนื่อยอ่ะ
ใช่ ทำมาหลายสิบร้าน
หลายสิบที่เลย
แล้วแบบเฮ้ยล้มลุกคลุกคลาน ทั้งที่แบบเฮ้ยรสชาติมันไม่ใช่แบบ
เนี่ย
เออใช่ไหม
หลายคนข้องใจว่าเอ้ยมึงถ้ามึงทำอร่อยมันจะเจ๊งได้ยังไง
เรามีจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหาร
ปะโถ ต้องครับ
นั่นแหละนะฮะเป็นจุดสำคัญ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
บางทีแบบเฮ้ย เวลามันโตเราก็อยากได้หนึ่งได้สองได้สามบางทีก็ลืมนึกไปว่าเฮ้ย
ต้อง
เราไว้ใจใครดูแลไหม
นี่สำคัญมากยิ่งเราปล่อยมือให้ลูกน้องรับผิดชอบ
นะฮะ ใช่ อืม
เราให้ลูกน้องรับผิดชอบได้นะแต่เราก็ยังต้องควบคุมเต็มร้อยอย่างเช่นเราต้องยืนดูในทุกๆวันว่าลูกน้องยังคงปรุงในสัดส่วนที่เหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วเราก็ต้องชิม
อืม เออ อืม อืม
ถึงถ้าเราไม่ชิมก็ต้องให้หุ้นส่วนหรือให้ใครต่อใคร
ครับ
มารับผิดชอบที่จะชิมว่ารสชาติมันยังคงสม่ำเสมอและที่สำคัญที่สุด
อืม
บริการการต้อนรับลูกค้าของพนักงานของลูกน้องแน่นอนครับอันนี้ว่ากันไม่ได้เพราะว่า
ใช่
มนุษยสัมพันธ์ของแต่ละคน
ไม่เหมือนกัน
เด็กแต่ละคน
แตกต่างกัน
เด็กบางคนอาจจะมีเซนส์เหมือนผมมีลูกน้องตั้งแต่เด็กไม่มีการศึกษา
เออ อืม
ยันเด็กปริญญาตรี
อืม
เด็กปริญญาตรีที่เขามีการศึกษาขอโทษนะไม่ได้จะบูลลี่หรือว่าดูถูกเด็กที่ไม่มีการศึกษาแต่ว่าเด็กที่มีการศึกษาเนี่ย
อืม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 
เขาจะมีเซนส์ของเขาเพราะเขาจะมีโลกและสังคมในอีกระดับหนึ่งไม่เหมือนเด็กที่อาจจะเรียนมาน้อยหรือไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรเนี่ย
อืม อ่า อันนี้นี่ว่าไปแล้วมันก็อยู่ที่คน เหมือนกันนะฮะ
ถูกครับ พื้นฐานด้วย
บางทีเนี่ยเรามองเด็กลาวเด็กเวียดนามเด็กพม่าเขามาดูแล
อืมอืม อืม อืม
เขาไม่ได้จบปริญญาตรีเหมือนกันนะแต่เขาแบบสามารถที่จะแบบทำงานได้
เด็ก
work กว่าปริญญา
ถ้าถามว่า
เออมันก็มีหลายอย่างหรือแม้กระทั่งคนไทยบางคนที่ไม่ได้มีการศึกษาแต่เขาใส่ใจ
ทำ อืม ถูกครับ
นี่คือสำคัญไงอันนี้คือแบบเป็นพื้นฐานก่อนคือจิตสำนึกก่อนนะนะนะ
สำคัญสุดก็คือความใส่ใจความตั้งใจและสามัญสำนึกครับไม่ว่าจะเด็กไทยหรือเด็กต่างชาติถ้ามีตรงนี้เป็นจุด
อืม อ่านั่นแหละ
ถ้ามีตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบยึดถือยึดเหนี่ยวไว้อะเด็กพวกนี้จะรับผิดชอบได้ดีแล้วก็
อืม ใช่ความรับผิดชอบ
น่าร่วมงาน
แล้วเขาจะได้ประสบการณ์เขาสามารถที่จะโตได้ในวันข้างหน้านะฮะ
ต้องครับ แต่เดี๋ยวนี้ได้ยินบ่อยไหม
ฮะ
ที่แบบร้านมักจะบอกว่าไม่เอาแล้วเด็กไทยอ่ะ
อ่า
เอาต่างชาติดีกว่าต่างชาติก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียว
มันก็
เด็กไทยรู้เยอะรู้มากหัวหมอมีหลายร้านจะพูดแบบนี้ครับแต่อย่างที่คุณพูดแหละ
มันก็อยู่ที่คนนั่นแหละ
มันก็แล้วแต่สามัญสำนึก
เราจะไปเจอแบบไหน
ของเด็กแต่ละคน
เด็กต่างชาติที่เข้ามาต่างด้าวเข้ามาบางคนแย่ก็มี
ครับ
มันก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเจอ
ถูกต้องครับถูกต้อง
แบบไหนอะไรยังไงอะในฐานะที่คุณกบนี่ก็ เปิดมาหลายร้านแล้วก็ผ่านอดีตมาโชกโชน
พูดชัดๆเลยพูดเต็มๆเลยเจ๊งมาหลายที่แล้ว
ก็ผ่านมานะฮะจนมาถึงร้านนี้
ครับ
นะฮะร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
ครับ
อันนี้นี่เมนูจากประสบการณ์ล้วน
โอ้นี่มันสอนเลย
ๆอ่าฮะ
สังคมไทยมักจะพูดเสมอว่าเฮ้ยเวลาทำอะไรอ่ะต้องแตกต่าง
อ่า
ต้องแตกต่างอย่างสร้างสรรค์
เออ
ผมจะเล่าจากประสบการณ์ชีวิตผมเลย
ครับ
คุณแตกต่างได้คุณสร้างสรรค์ได้แต่คุณต้องดูด้วยนะว่าสิ่งที่คุณสร้างสรรค์เนี่ยมันแตกไปหรือเปล่ามันต่างไปหรือเปล่า
อืม อืม
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ผมเคยขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
สูตรผมเองแบรนด์ผมเองชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือเตี่ยกู
อืม
รสชาติอะไรหายห่วง
อ่า
ไม่ต้องห่วงแล้วที่สำคัญที่สุดผมพยายามมีบางเมนูที่มันต่างจากคนอื่นไปอย่างเช่นผมเคยมีก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
อืม
ซึ่งรสชาติก็โอเคไม่มีปัญหาเลยแล้วใครมากินน่ะ
อืมอืมอืม
ก็บอกว่าอร่อยแต่
อืม
อย่างที่ก็บอกอ่ะต่อให้คุณแตกต่างถ้าคุณแตกต่างในสิ่งที่ ไม่ได้รับความนิยมอ่ะ
อืม
แล้วคุณไปอยู่ในกลุ่มตลาดที่แบบลูกค้าไม่ได้มีเงินมากมายเป็นลูกค้ากลางๆล่างๆอ่ะ
อืม อืม
เขาจะไม่กล้าเสี่ยงที่จะลองของใหม่เพราะว่าเงินที่เขาจะใช้สมมุติว่าผมขายอยู่ในศูนย์อาหารที่ขายนักศึกษาคุณ
อืม อืมอืม
เขามีเงินมาแค่50 บาทอ่ะเขาเลือกกินได้แค่เมนูเดียวอ่ะใครจะไปเลือกกินเมนูที่ไม่เคยลองอ่ะเกิดไม่อร่อยแล้วพลาดมาจบเลย
อืม อืม ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นเด็กมีเงินหน่อยไม่เป็นไรเราสั่งเมนูหลักของเรามาหนึ่งนะ
อืม
เรากินเมนูที่มันดูแปลกแล้วมันดูไม่เหมือนใครที่เราอยากลองอ่ะ
ครับ อืม
ได้มันอยู่ที่สถานการณ์อยู่ที่ฐานะแล้วก็กลุ่มตลาดลูกค้าด้วยครับแล้วมีประโยคนี้ครับที่ทำให้ผมภูมิใจและรู้สึกรักและอยู่ได้กับอาชีพนี้ก็คือว่าลูกค้าแทบจะ 100% ที่มากินครั้งแรกจะพูดเสมอว่าอุ้ย อร่อยนะ
อืม
รสชาติไม่เหมือนร้านอื่น
อ่า
ผมถึงบอกเสมอครับสโลแกนร้านผมอร่อยทุกอย่างแตกต่างทุกเมนูอร่อยไม่เหมือนใครสะใจไม่เหมือนเขาเราไม่ได้มีเมนูเลิศเลอหรือพิสดารหรอกครับแต่เราพยายามทำทุกๆเมนูที่มัน
ในแบบของเรา
ธรรมดาให้มันไม่ธรรมดาแม้กระทั่งไข่เจียว
เออ เรียกว่าเป็นสูตรอืมครับ
อีกนิดนึง ไข่เจียวผมก็อร่อยไม่แพ้ร้านอื่นแหละครับแต่ผมมีน้ำจิ้ม4รส
อืม อ่า
ให้ในการกินกับไข่เจียวด้วยนี่
เรียกว่ามาได้ ทุกเมนูแล้วกันนะถ้ามีวัตถุดิบ
อยากให้มาลองโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นคนพันท้ายนรสิงห์หรือว่าอยู่ที่นี่อยู่แล้วครับมาลองเลย
ที่นี่ อ่า ได้ หรือว่าผ่านมานะจากที่อื่นที่ไหนก็แล้วแต่ผ่านมาพันท้ายนรสิงห์นี่
ใช่
โลตัสโกเฟรส
ง่ายเลย
นะฮะก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับก็แวะมาได้เลย
ง่ายเลย ครับ ถ้าเข้ามาจากถนนใหญ่อ่ะเข้ามาทาง
อ่า
ไม่ใช่ทาง
ไม่
ข้างวัดพันท้ายนรสิงห์
ทางใต้อะทางใต้
แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยพอท่านผ่านสะพานข้ามคลองใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
มันมีสองทางให้เลือกแล้วพอลงสะพานไม่เบี่ยงขวาไปวัดบ้านไร่ก็ต้องซ้ายมานี่แหละครับและท่านก็ซ้ายมานี่แค่200
อ่า ครับผม
เมตรครับท่านจะเจอบนโลตัสร้านผมอยู่ตรงข้ามเลย
ง่ายๆฮะ ปักหมุดโลตัสโกเฟสนะแค่นั้นอ่ะ
ย้ำอีกนิดนึง
มา
มาเลยครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะลิ้มลองรสชาติอร่อยทุกอย่างแตกต่างทุกเมนูที่ร้านเด็ดเจ็ดย่านน้อยลูกค้าจะกี่คนก็แล้วแต่จะมาจากไหนก็แล้วแต่ยินดีต้อนรับยกเว้นคนประเภทเดียวจะมา
ประเภทไหนครับ
เจ้านี่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาชีวิตยังไม่ได้ดีชีวิตผมยังไม่ได้ดีเดี๋ยวดีแล้วผมใช้นี่เองนะไม่ต้องอย่าชี้อย่าชี้
ไม่ต้องมา เอาละฮะ พอแล้วพอแล้ว อ่ะนี่ก็คือหมดแล้วไงเรื่องของเรื่องอ่ะ
บ้าบอ โอ้
มันหมดพอดี
โหย
คุณต้องไปทำมาให้ผมกินไหม
คุณนี่เอาดีเอาเรื่องเลยเนี่ย
หมดนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างเกลี้ยงเลยข้าวก็ไม่เหลือสักเม็ด
โอ้ยคุณนี่ เนียนๆไปนะเนี่ย ที่จริงเขาต้องกินแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับเพื่อให้เข้ากับองค์ประกอบในการแบบถ่าย
แต่นี่เป็นจริงเป็นจังครับเพราะว่าเราจริงใจไง
รายการไงโอ้โห อาจจะ
ก็ ชมนะฮะว่าอร่อยจริงๆนุ่มละมุน
โอ้นี่คุณแดกจังหวะเผลอเลยนะเนี่ย
หวาน กลมกล่อม <laughs> ไม่มีเผลอแล้วครับเนี่ยห้น้าจอเลยครับชัดเจนนะฮะดูไปชิมไป
โอ อัน นี้พูดจริงนะ ธรรมชาติผมกับคุณชอเนี่ย
ฮะ
เราคล้ายกันครับ ผมการันตีว่าคุณชอเพื่อนผมคนนี้ ไม่มีตอแหล ไม่มีปลอม
มีแหลต่อ <laughs> ไม่หรอกนะครับเราก็รู้จักกันมานานนะฮะ เขาก็มาหลายอาชีพนะฮะตั้งแต่ผู้จัดการวงมาตั้งวงเป็นของตัวเอง
ผู้ช่วยผู้กำ
แล้วก็ จู่ๆ
กับก็เคยในแวดวงหนัง
ก่อนที่จะมาทำเพลงเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเล่นหนังเป
เล่นหนัง เล่นละคร ออกอัลบั้ม
็นดารานักแสดงนะฮะ
และที่พูดมาทั้งหมดได้ดีไหม
ครับ ก็ดีครับได้ประสบการณ์ได้ความรู้
ถ้าได้ดีแล้วผมจะมาอยู่อย่างนี้แหละครับ
ได้ประสบการณ์มันเป็น
ครับทุกเส้นสาย
จังหวะชีวิต
ทุกเส้นทางอาชีพอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่เราได้คือประสบการณ์ครับ
ก็เอาเป็นว่า
ครับ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับแวะมาพันท้ายนรสิงห์ผ่านมาพันท้ายนรสิงห์อยู่ที่พันท้ายนรสิงห์
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
แวะมาทานแล้วก็เป็นการให้กำลังใจคนที่ตั้งใจที่จะ
ครับ
เขาเรียกกันว่าถ้าเป็น แบรนด์สินค้าอะไรมันก็คือสูตรของเชฟกบเขานะฮะที่ร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำเนาะ
ผมอยากให้มาลองแล้วเมื่อท่านลองแล้วท่านอาจจะได้อีกหนึ่งทางเลือกแห่งความอร่อยในชีวิต เชิญนะครับ
เชิญเลยครับนะฮะทุกวันเปิดนะฮะเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่
ปัจจุบันไม่มีวันหยุด
10 โมงเช้านี่ก็ออนไลน์ได้เลย
ครับ
นะฮะสั่ง LINE MAN นะฮะแล้วก็เท่าไหร่บาย
แอป Panda LINE MAN
Grab Panda LINE MAN นะครบเลย
แล้วหลายท่านอาจจะสงสัยว่า ทำไมไม่มีวันหยุด หยุดไม่ได้ครับพี่เพราะหนี้ผมเยอะ หยุดไม่ได้ครับพี่เพราะหนี้ผมเยอะ
<laughs> โอเคนะฮะก็มาช่วยกันนะครับให้กำลังใจพี่กบกระโดดเชฟกบกระโดดที่ร้านเด็ด7ย่านน้ำนะฮะ
เข้าใจนะฮะ ครับผม ครับ ครับผม
มาที่หน้าร้านก็บ่าย 4:30 เป็นต้นไปใช่ไหมฮะจน
ประมาณนั้นครับเปิดหน้าร้าน
ยันดึกเลยตี
ครับ
2ยังไม่กลับบ้านก็ยังสั่งก็ยังนั่งคุยเลย
ครับ แต่ถ้าใครอยากกินเร็วๆก็ 10:30 ก็เปิดแล้วใน LINE MAN
เปิด แล้ว นะฮะก็เช็ค
Grab Panda แล้วก็ LINE MAN อะไรพวกนี้ครับ
มีชื่อเมนูอะไรบอก
มีหมดครับในนั้นมีหมดเลยครับแต่ว่าย้ำนะครับ
เรียบร้อยครบสับ
search คำว่าร้านเด็ด7ย่านน้ำย้ำคำว่า7เป็นเลข7ครับ
เป็นเลข7นะฮะ
ครับไม่ใช่ตัวหนังสือนะครับเด็ดแล้วก็เลข7ย่านน้ำครับ
โอเค ครับผมอ่ะก็ขอบคุณคุณกบนะฮะผมหิวเมนูต่อไปแล้วนะครับผม
ครับผม ขอบคุณคุณชอด้วยครับถ้าถ่ายจบแค่นี้ผมก็ให้แดกแค่นี้แหละครับ
โอเคครับ
พอแล้วครับ โอเคครับสวัสดี
พบกันใหม่ใน
ครับ โอเค
สัปดาห์หน้ากับรายการยิ้มดังนะครับ baanbaantv PSI 73 กับเฮียชอชริดักนะครับ ทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่มทุกวันเสาร์เรามาเจอกันวันนี้ขอบคุณพี่กบกระโดดเชฟกบกระโดดนะฮะที่ร้านเด็ด7ย่านน้ำพันท้ายนรสิงห์นะครับสวัสดีครับขอบคุณครัับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีคุณผู้ชมเลยนะครับ
ครับผม ไป